ราดน้ำจิ้มเลยไหมครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาบูเสียบไม้อร่อย ย่อยง่ายน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับพิกัดตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับ นี่แหละครับคุณพ่อค้ากำลังทำอยู่เลยนะครับ
เข้ามาเลือกก่อนได้นะครับ
สวัสดีพี่เหน่งครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม นี่นะครับ ชาบูเสียบไม้นะครับ10 บาททุกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ร้านนี้ขายดีนะครับ
เจอกันเลยนะครับ
เดี๋ยวดูวัตถุดิบกันนะครับผมนะ มีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีน้ำซุปกี่อย่างครับพี่
มีน้ำดำอย่างเดียวครับ
น้ำดำอย่างเดียวนะครับผม ชาบูเสียบไม้นะครับผมนะอยู่ซอยไหนครับพี่ตรงนี้
อยู่ซอย6ครับ
ซอย6นะ
ใช่ครับ
ครับผมช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยครับลูกค้าเดินน้อยอยู่ครับ
<laughs> ครับผม ครับผม นี่เลยนะครับไม้ละ10 บาทนะ ครับผมชาบูเสียบไม้นะครับพร้อมรับประทานนะครับ
มาเลยครับเอาผักอันนี้ผักอันไหนดีครับอันนี้ผักกาดนะฮะ
ทางร้านก็จะมี เป็นน้ำดำอย่างเดียวนะ วัตถุดิบนะครับเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับ พิกัดร้านนี้ก็อยู่ที่ซอย6นะ ขายทุกวันเลยไหมครับพี่
ขายทุกวันครับพี่
ขายทุกวันเลยนะเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ครับ เปิดประมาณ4 โมงครับพี่
4 โมงเย็นนะ
ใช่ครับ4 โมงเย็นจนถึง3
จนถึงประมาณกี่โมงครับ
ทุ่มครับ
อ๋อครับผม3 ทุ่มเลยนะครับผม
ครับ
นี่นะครับร้านนี้ขายดีครับ เส้นนี่คือให้ฟรีไหมครับ
วุ้นเส้นให้ฟรีอยู่แล้วครับ
วุ้นเส้นให้ฟรีนะครับผม
ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นทุกอย่างนี่คือ10 บาทหมดเลย
พวกนี้10 บาทครับพี่
ครับผมมาม่านี่ก็10 บาทใช่ไหม
ใช่ครับพี่ทุกอย่าง10 บาทหมดเลย
ครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ชาบูเสียบไม้นะครับ ถ้าซื้อ10นี่คือ
อะไรฮะ
10 ไม้นี่คือฟรีไหมครับ
10 ไม้ไม่ได้ฟรีครับพี่ใช่ครับ
ไม่ได้ฟรีนะ <laughs> ครับผม นี่นะครับ ชาบูเสียบไม้นะครับ น่ากินเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านนี้ก็พิกัดอยู่ที่ซอย6นะแวะมาอุดหนุนได้ครับ มีหลายอย่างเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ เยอะเลย ชาบูเสียบไม้นะครับ ร้านเช็คอินนะครับร้านนี้นะ อร่อยย่อยง่ายน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ทางร้านก็จะมีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับเนาะ
มีครับผม
ครับผม
คนละครึ่งก็มีครับ
เห็นป้ายมีสนใจธุรกิจทัวร์นี่คือเป็น
เป็นของผมเองครับพี่เบอร์โทรใช่ครับ
ของพี่เองเลยใช่ไหมครับอ๋อครับผม นี่นะครับสนใจนะธุรกิจแฟรนไชส์นะครับโทรมาได้นะที่เบอร์นี้นะครับ 062 701 842 นะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ
อยากดูโปรโมชั่นก่อนได้นะครับ อันนี้80 บาทครับของเรา คนละครึ่งเหรอครับ80 บาทคนละครึ่งของน้อง ตรงนี้ครับ
น้ำซุปทางร้านก็จะเป็นน้ำดำนะครับ มีทุกอย่างเลยครับมีไม้ละ10 บาทน่ากินมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับพี่
มีอยู่ มาพุธมีจาพิน สี่ห้าห้าสาขาเนี่ยแหละครับ
5 สาขาแล้วนะครับผม เป็นแฟรนไชส์ของพี่เองเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผม นี่เลยครับ <laughs> ขายดีนะครับท่านผู้ชมนะขายแฟรนไชส์ด้วย
เลิกกันแล้วครับ
นะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับร้านนี้นะครับ ขายดีเลยทีเดียวนะครับ
อะไรนะครับ
รีบเอาต้นอ่อน
ได้ครับ
อันนี้ข้างในมันเป็นชีสใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แล้วมาล่าหยุดขาย หยุด อันนี้เป็นอะไรหนู
เต้าหู้หมูครับ
ไม่มีใครเสียบให้พี่ทิพย์ แล้วก็ คนหมดเร็ว แล้วเห็นไหมลูกน้องอ่ะ ไปหมดเลย ทำเองก่อน พรุ่งนี้ เซฟ
นี่ครับร้านนี้นะครับขายดีเลยทีเดียวลูกค้ารุมนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้ก็อยู่ที่ พิกัดซอย6นะครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ
รวมกัน
ตลาดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับพี่เขาขายทุกวันนะครับร้านนี้นะครับ แล้วก็ขายแฟรนไชส์ด้วยนะ
ครับ
ไม่เอาน้ำซุปใส่เอาน้ำจิ้มแยกอย่างเดียว
แยกกัน
ใช่ 80จ้า หนูจะเอามาให้พี่เหรอ อุ้ยน่ารักขอบคุณค่ะน้ำจิ้มแยกนะ พี่อยากใส่อันนั้นหนูใส่ผสมแล้วเหรอ พริกกับกระเทียม หนูใส่มาแล้วเหรอ
ผมหมดแล้ว ใช่พี่ไม่ได้แยกไปเลย
โอเคโอเค
อันนี้90ของลูกค้าเส้นแหละ
นี่น้ำเดือดๆร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
90ครับพี่ตรงนั้นนะ
ชุดนี้90 บาทไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ
เอา ข้าวหมูด้วยหนึ่ง เอาผักผักบุ้ง ครับผม กลับบ้านนะครับ ครับ
ขายดีทุกอย่างนะครับ <laughs> นี่พี่ก็ทำได้น่ากินมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้คือเราขายมานานแล้วยังครับพี่
2 ปีแล้วครับพี่
2 ปีแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วก็แฟรนไชส์นี่คือมี5สาขาแล้วนะ
ใช่ครับ
ขายดีเลยทีเดียวนะครับ
เข้ามาเลือกก่อนได้นะคะ
ครับลูกค้านะครับมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ ไม้ละ10 บาทนะครับ ชาบูพร้อมรับประทานนะครับ ทำให้ฟรีเลยนะครับไม้ละ10 บาทเอง นี่วุ้นเส้นนี่คือฟรีนะครับ
นะครับ แล้วก็เอาอะไรนะ
ร้านเช็คอิน
อ๋อ
ชาบูบายหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
น้ำจิ้ม2 ขวดเหรอครับ
ไม่ต้องส่ง
อ๋อ ไม่ต้องส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ขาดเลย ไม่ขาดแล้ว ของพี่กิ๊ฟเอาวางไว้เนี่ย อืม เออ จะไม่ตรง
แล้วเขามาใส่ถุงให้ใส่ถุงเสร็จ
นี่เลยนะครับลูกค้ามาถึงก็
ไม่หมด
หยิบใส่ภาชนะได้เลยนะครับรอได้เลยไม่นานนะครับ
ของพี่แมวผักนะคะ
แป๊บเดียวนะครับได้แน่นอน
อืม
นี่พี่บอกว่าช่วงนี้เงียบๆนะแต่พี่ทำไม่ได้หยุดเลย
ปกติ
<laughs> ครับผม
จะคิวยาวกว่านี้อีก
ปกตินี่คือคนเต็มเลยนะครับร้านนี้นะผมเคยเดินผ่านมาบ่อยนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับ
ของใครเป็นเจ๊
เออคิดราดหรือแยกนะครับ
ละแยก ราดน้ำซุปแยกน้ำจิ้ม สองเลยอะ
เออผักมันเยอะ
น้ำจิ้มเราจะมีกี่อย่างครับพี่
มีอย่างเดียวครับพี่
มีอย่างเดียวนะครับผมเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
ใช่ครับ น้ำจิ้มสุกี้ชาบูครับพี่
น้ำจิ้มสุกี้ชาบูเลยนะครับผม
ใช่ครับ ของผมก็แยกน้ำนะครับ ครับพี่
อย่าลืมนะครับใครที่สนใจธุรกิจนะ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือใครอยากกินนะครับอร่อยๆนะครับของแซ่บๆนะที่ ตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับอยู่ที่ซอย6นะครับร้านนี้นะ เชิญแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ รับรองนะไม่ผิดหวังนะครับร้านนี้นะครับพี่บอกว่าแต่ก่อนนะ คิวยาวคิวแน่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำไม่ได้หยุดนะทำเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับไม้ละ10 บาทเอง วัตถุดิบนะครับนี่นะครับสดใหม่ครับแน่นเลยนะครับท่านผู้ชม มีหลายอย่างให้เลือกเลยนะ
80ของพี่ผู้ชาย อ่ะเพิ่งเอามาเก็บก่อนเก็บไปก่อน เหลือไม้หนึ่งหยิบขึ้นได้หมด90 ใช่ครับ หมูเด้งของคุณครับ
ขอสั่งให้ยัง
ตัวนี้คือลวก2หม้อเลยใช่ไหมครับพี่
ครับพี่
2หม้อเลยนะ
สองหม้อสี่ช่อง
ครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับนี่นะครับ บรรยากาศตลาดนัดสตาร์นะ
นะ ถ้ามีอันเนี้ย ไม่รู้ มาถามหาใครคำตอบได้ไหมล่ะ
ขอดูน้ำจิ้มหน่อยครับพี่
ครับพี่
ขอดูน้ำจิ้มหน่อยนะครับ นี่น้ำจิ้มนะครับ ครับผม นี่วันหนึ่งนี่คือลง ถังใหญ่เลยนะครับน้ำจิ้มนะ
ปกติ ถ้าเป็นช่วงปกติก็20 โล
โอ้โห20 โลเลยนะครับ
ได้แล้วครับ50 บาทครับ
ขายดีเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับร้านนี้ก็มาอุดหนุนได้นะครับ โอเคพี่ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะครับผมนะครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ ครับดีครับ
โอเคนะครับคลิปนี้นะครับช่องตะลอนถ่ายคลิปขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม